โถงยาวเลยนะครับ ด้านหน้าก็ติดตั้งม่านนะครับเป็นม่านจีบซ่อนรางนะครับม่านสองชั้นม่านทึบกับม่านโปร่งนะครับ โอเคครับเราไปชมห้องนอนห้องนี้กันก่อนนะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีครีมนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับมาติดตั้งม่านนะครับจากร้าน เอส อาร์ ผ้าม่านวันนี้ก็มารีวิวบ้านให้ดูด้วยนะครับเป็นบ้านสวยๆนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เลือกใช้บริการ เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับมาติดตั้งม่านให้กับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงมะนิลานะครับงบประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทก็จัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงยาวๆหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับประทานอาหารนะครับพื้นที่จะสอยประมาณนะครับเก้าสิบสองตารางเมตรนะครับด้านหน้ากว้าง สิบสองจุดห้า เมตรฝั่งนี้จะลึกอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับฝั่งนี้ลึกอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับ บ้านยกสูงทีเดียวนะครับ สูงประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับหลังคาเป็น ซี แพ็ค โมเนียนะครับทรงมะนิลานะครับสไตล์ไทยประยุกต์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ บันไดมีห้าขั้นนะครับจมูกบันไดอลูมิเนียมกันลื่นให้ทุกขั้นบันไดเลยนะครับ เฉลียงตรงนี้นะประมาณเมตรหกสิบคูณสามเมตรนะครับ เป็นเฉลียงเป็นซุ้มประตูทางเข้าตัวบ้านนะครับ ในส่วนของฝ้านะครับก็จะเป็น ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปาส่องสว่างในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านหนึ่งโคมนะครับ บ้านจะเป็นโทนสีฟ้านะครับ ประตูหลักของตัวบ้านนะครับเข้าไปก็เป็นในส่วนของ ห้องโถงนะครับเป็นฟังก์ชันใจกลางบ้านนะครับขนาดเก้าเมตรห้าสิบนะครับยาวเก้าเมตรห้าสิบกว้างสามเมตรนะครับ นี่ครับ โถงยาวเลยนะครับ ด้านหน้าก็ติดตั้งม่านนะครับเป็นม่านจีบซ่อนรางนะครับม่านสองชั้นม่านทึบกับม่านโปร่งนะครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นม่านพับนะครับเพราะว่าเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์ครับอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องโถง กระเบื้องปูพื้นนะครับหกสิบ หกสิบลายหินอ่อนนะครับ ผนังจะเป็นสีขาวพันบุหรี่นะครับด้านบนเป็นฝ้า หลุมซ่อนไฟนะครับ โคมไฟซาลาเปาสามโคม รอบนอกในส่วนของฝ้าก็จะเป็นดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับ จะมีในส่วนของฟังก์ชันห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สอง ห้องรับประทานอาหารห้องครัวครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ โอเคครับเราไปชมห้องนอนห้องนี้กันก่อนนะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีครีมนะครับ ผนังจะเป็นสีครีมครีมนะครับ หน้าต่างเป็นบานกระทุ้งสองด้านเลยนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาดสี่สิบ สี่สิบลายไม้นะครับสีครีมครีมเช่นเดียวกันกับผนังเลยนะครับกลมกลืนกันมากเลยนะครับ มุมตรงข้ามของห้องนอนนะครับ ด้านบนได้ฝ้ายิปซัมฉาเวียโคมไฟห้าโคมนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน เอ่อห้องที่หนึ่งนะครับออกมาก็เจอส่วนของห้องโถงนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาเป็นห้องนอนตรงกลางนะครับได้ช่องแสงด้านเดียวนะครับ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับสองช่องนะครับ ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรสี่สิบนะครับ มุมตรงข้ามของประตูห้องนอนนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับลายไม้สี่สิบ สี่สิบนะครับ ผนังเป็นสีครีม โคมไฟห้าโคมเช่นเดียวกันนะครับ ดีเทลเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของประตูนะครับขนาดแปดสิบสูงสองเมตรเป็นบานทึบนะครับลายโมเดิร์น ลูกบิดเป็นก้านโยกนะครับ ก้านโยกเขาควายนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ตรงประตูทางเข้านะครับปิดเปิดในส่วนของโคมไฟซาลาเปาและโคมไฟดาวไลท์นะครับ ปลั๊กปลายเตียงนะครับ มีช่องเสียบทีวีแล้วก็ปลั๊กเสียบ เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนั้นจะเป็นหัวเตียงนะครับ ประมาณนี้โอเคครับดูภาพรวมอีกที่หนึ่งนะครับ ภาพรวมห้องนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับเรามาชมในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับเป็นห้องนอนขนาดสี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ มีกระจกเข้ามุมด้วยตรงนี้นะครับนี่ติดตั้งม่านไปแล้วนะครับ กระจกเข้ามุมครับอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ เดี๋ยวเราชมมุมตรงนี้กันนะครับ มุมตรงข้ามประตูของห้องนอนนะครับห้องนอนใหญ่นะครับ กระเบื้องเป็นหกสิบ หกสิบลายไม้นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ผนังก็จะเป็นสีครีมนะครับ โคมไฟนะครับ มีอยู่ห้าโคมนะครับถ้ารวมซาลาเปาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ สามารถมองไปยังในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันที่ยื่นออกไปจากตัวบ้านนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับ โอเคนะครับ ต่อไปดูส่วนของ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องรับประทานอาหารและก็ห้องครัวนะครับขนาดสองเมตรสี่สิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ติดตั้งมูลี่นะครับ มีช่องแสงด้านเดียวนะครับติดตั้งมูลี่ ผนังจะเป็นโทนสีเทานะครับเทาๆขาวๆนะครับพื้นก็เป็นผิวหยาบขนาดหกสิบ หกสิบนะครับลาย หินอ่อนนะครับ ประตูบานเลื่อนนะครับกั้นระหว่างห้องโถงกับ ห้องรับประทานอาหารห้องครัวนะครับ ไฟเป็นโคมไฟแขวนแบบนี้นะครับแล้วก็ดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับ ตู้คอน sumer อยู่ในห้องรับประทานอาหารนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมี ประตูออกไปยังในส่วนของห้องน้ำสองห้องแล้วก็ห้องครัวนะครับ ก็ทำพื้นนะครับลดระดับต่ำลงไปจากห้องรับประทานอาหารแล้วก็ในส่วนของ เคาน์เตอร์ครัวด้วยนะครับ ในส่วนของครัวก็ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามนะครับ detail ประมาณนี้นะครับมีประตูกั้นเป็น ยู พี วี ซี นะครับ บานทึบลายลูกฟักนะครับ กระเบื้องผิวหยาบขนาด หกสิบ หกสิบ ลายไม้นะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยคิ้วสแตนเลสให้นะครับ เคาน์เตอร์ตรงเลยนะครับ ยาวไปตามแนว ของผนังเลยนะครับ บานซิงค์คู่นะครับอยู่ตรงใต้เตาแก๊สนะครับตรงนี้ก็เป็นบานซิงค์เดี่ยวถังแก๊สบานซิงค์คู่นะครับบานซิงค์คู่ของซิงค์ล้างจานนะครับ ด้านบนก็เป็น top กระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับ คิ้วนะครับตรงนี้เป็นคิ้วสแตนเลสนะครับ เรามาชมด้านบนกันบ้างนะครับของเคาน์เตอร์นะครับก็แบบนี้เลยนะครับ ซิงค์ล้างจานสองหลุมนะครับไม่มีที่พักจานนะครับ กระเบื้องกันเปื้อนนะครับเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับ กระเบื้องบุผนังนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชม บันไดทางลงกันหน่อยนะครับนี่ครับ เป็นบันไดลงไปยังในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างของบ้านนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ บันไดก็ห้าขั้นเหมือนเดิมนะครับตรงนี้จะมีชานพักให้ด้วยนะครับ เราจับเป็นเหล็กกล่อง ห้องน้ำนะครับมีอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงห้องครัวนะครับสองห้องเลยนะครับแยกในส่วนของสุขากับห้องอาบน้ำออกจากกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องสุขานะครับขนาดเมตรห้าสิบคูณสองเมตรนะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านนอกนะครับ ประตูเจ็ดสิบสูงสองเมตรบานทึบนะครับลาย ลูกฟัก ยู พี วี ซี นะครับด้านล่างก็มีช่องลมให้ด้วยนะครับ กระเบื้องปูพื้นขนาดสามสิบ สามสิบนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือกระจกเงานะครับ ชักโครกได้วันพีซนะครับ ผนังก็จะเป็นโทนสีขาวครีมนะครับ ด้านบนได้โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมช่องหน้าต่าง บานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้านะครับเป็นช่องแสงช่องระบายอากาศของห้องน้ำนะครับ อันนี้จะเป็น detail ของ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่เป็นห้องสุขานะครับต่อไปดูส่วนของโซนเปียกนะครับโซนอาบน้ำนะครับ จะเป็นโทนสีเขียวเขียวฟ้าพาสเทลนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตกแต่งประมาณนี้นะครับ มีกระจกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์สำเร็จรูปนะครับเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับของห้องน้ำนะครับ กระเบื้องปูพื้นขนาด สามสิบ สามสิบ นะครับ มี rain shower hand shower นะครับสแตนเลสเครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวมาชมอีกมุมหนึ่งของห้องน้ำนะครับก็ค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับอาจจะเห็นภาพได้ไม่ทั่วถึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ยู พี วี ซี นะครับ เปียกน้ำได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านนะครับที่เรียกใช้บริการ เอส อาร์ ผ้าม่านมาติดตั้งม่านให้กับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับแล้วก็ใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ